วันนี้เราจะมาแนะนำโครงการ Smart Hamlet หัวหิน Smart Hamlet หัวหิน เป็นโครงการที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการบ้านในวัยเกษียณอายุ พร้อมทั้งอาศัยอยู่ที่สภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ โดยที่ตั้ง Smart Hamlet หัวหิน ตั้งอยู่ในหมู่ สอง ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน ซึ่งอยู่ห่างจากสนามบินหัวหินประมาณ สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากสนามกอล์ฟ Black Mountain และโรงเรียนนานาชาติหัวหิน International เพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้น พื้นที่นี้มีสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ และเป็นส่วนตัว ทำให้เป็นตัวเลือกในอุดมคติสำหรับผู้เกษียณอายุ อีกทั้งสามารถขับรถเข้าเมืองหัวหินเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น ภายในโครงการประกอบด้วยพูลวิลล่าชั้นเดียว สามสิบ หลัง ขนาดตั้งแต่ สามร้อยหก ตารางเมตร ถึง สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตร วิลล่าเหล่านี้ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อใช้ประโยชน์จากพื้นที่ใช้สอยให้เกิดประโยชน์สูงสุด รองรับการใช้งานความสะดวกสบายสำหรับผู้อยู่อาศัย โดยฟังก์ชันในแต่ละ type มีหลากหลายรูปแบบให้ทุกท่านเลือก ทั้งแบบ เอ สอง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เอ สาม สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ แอล สาม สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ โดยฟังก์ชันภายในบ้านทุกท่านสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ เพียงแต่ยังคงดีไซน์ส่วนภายนอกที่คงความเป็นเอกลักษณ์ของโครงการ และทุกๆท่านสามารถดีไซน์ในส่วนของ Interior Design ทั้งการเลือก Material อุปกรณ์ครัว เฟอร์นิเจอร์ และอื่นๆ ซึ่งนำมาปรับเปลี่ยนในแบบของทุกๆท่านได้ ช่วยให้มั่นใจได้ว่าบ้านของท่านจะสะท้อนถึงความชอบและไลฟ์สไตล์ของท่านได้ อีกทั้งโครงการนี้ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นระบบแผงโซลาร์เซลล์ ไฟฟ้าใต้ดิน กระจกสองชั้น และผนังซูเปอร์บล็อกคิวคอน องค์ประกอบเหล่านี้ช่วยลดการใช้พลังงาน และลดค่าไฟฟ้า นอกจากนี้โครงการยังใช้น้ำจากคลองสัมพันธ์น้ำที่อยู่ใกล้เคียงมาใช้ เพื่อช่วยลดน้ำพื้นที่ส่วนกลาง ลดการพึ่งพาน้ำประปาของรัฐบาลอีกด้วย ตอนนี้โครงการของเราได้ขายหมดแล้ว และลูกค้าที่ซื้อไม่ทัน อยากได้ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะเรากำลังจะเปิดโครงการ Smart Hamlet สอง ในเร็วๆนี้ และมีที่ตั้งห่างจาก Smart Hamlet หนึ่ง เพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น ขอให้ทุกๆท่านคอยติดตามผลงานได้ผ่านทางเว็บไซต์ของโครงการ และมาพบกันนะคะ